พี่อย่าอยู่เลย
It's the motherfucking Eagle Double.
พุลลี่กินได้ไหมเนี่ย
สุกยัง
ไม่รู้ว่าแต่ไฟยังไม่นี่เลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
สุกยัง
แกคิดว่า
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพลอยและ
สวัสดีค่ะ จุ๊บเจ๊
วันนี้จุ๊บเจง
ง ใหญ่ใช่
เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ทำไมเราถึงต้องมาคุยในนี้
เออ ใช่ทำไมเราต้องมาอยู่ในใบไม้ในต้นมะม่วงกันขนาดนี
ใช่ไข่เพี้ยเต็มเลยมาทำไมใช่มาทำไม
้ ไข่เพียเต็มเลยด้วย วันนี้เราจะมาทำไก่อบฟาง
อบ ฟาง
แก
ว่า
แกเคยทำเหรอเอาจริง
ไม่
อ่ะแล้วแล้วเราจะทำยังไงอ่ะถ้าแบบมันเป็นไก่อบฟางแล้วแบบเราไม่เคยทำมันจะสุกหรือมันจะดิบมันจะไม่ไหม้หรือมันจะไม่ดิบหรืออะไรยังไงฮะ
มันมันจะไม่
เราจะมีผู้ช่วยไหม
มันจะไม่ไหม้หรือจะไม่สุกมีต้องมี
เออ ใคร อ่ะใครอ่ะอีจุ๊บ
เอาเอาใครช่วยอ่ะ
พูลี่ไหม
ได้
ปะเราไปหาพูลี่กัน
โอเคไป
มามามาพูลี่
โอ้
พูลี่
เอา
ทำไมจะทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้ฉันอยากกินไก่อบฟางแกพอฉันเห็นเน็ตไอดอลคนอื่นอ่ะเขาทำกันช่วงนี้เขาฮิตใช่ปะ
ใช่ใช่ฮิตมันมันไม่ใช่แค่ไก่นะอยากทำ
หรอ
หรือว่าทำปลาด้วยไหม
ไม่เอาไก่พอมึงแค่ไก่จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้
เอาเหรอ
ป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปอยู่ทำไมในนั้นน่ะต้องเปิดคลิปขนาดนั้นเหรอพี่
เลยอ่ะ มันต้องขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังฝึกซ้อมเป็นเน็ตไอดอลอยู่โอ้
เอา
จะเป็นไอดอลว่าไง
ใช่อยากเป็นไอดอลแล้ววัน
ใช่
จะกินไก่ไปเป็นไอดอล
เนี้ย ใช่ฉันเห็นคุณเขาทำไก่อบฟางกันเยอะมากเว้ย
ไป
เพราะฉะนั้นวันนี้พูลี่จัดให้พี่หน่อย
ไปไหน
ก็ไปย่างไก่ไงแต่ต้องไปหมักก่อนนะ
เราจะย่างที่ไหนประเด็น
ก็ย่างตรงแถวๆนี้นี่ไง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 
แถวนี้หลุมนี้
รอ
เออหลุมนี้เลย
เออเหมือนเราเหมือน feel
เตรียมเตรียมอุปกรณ์ยัง
feel ประมาณแบบว่า feel คล้ายๆว่าเหมือนเราไม่ได้นัดกันเลยใช่ปะเราเหมือนไม่ได้นัดกันว่าได้ทำได้ได้แบบว่ามีไก่
ไม่ได้นะ สดเลย
ไม่นัดเลยแต่อุปกรณ์ครบแล้ว
หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อุปกรณ์ครบแล้วมีไก่ครบแล้ว
เอาโอเคงั้นตาม
โอเค
เขาเขารู้แหละเขารู้แหละว่าว่าเรา fake ไปไปไก่ก่อน
พูลี่ไปเลย ว่าไม่ได้นัด ปะปะ พูลี่ทำไมเราต้องตัดตีนออกด้วย
เอาเดี๋ยวมันก็จะเขี่ยงไงเข้าใจปะ
มันมันมัน
หรอแต่ตีนไก่มันก็อร่อยนะแก
อันนี้จะเป็นแบบรสชาติ ปกติที่เห็นเขาทำกันเป็นรสชาติปกติ
โอ้
ใส่เข้าไปในตู้
แล้วถ้าไม่ปกติอ่ะ
ไม่ปกติใช่ไหม
นี่ไงไม่ปกติ
นี่ไง ไม่ปกติ
นี่ไงไม่ปกติ
มันจะไม่ตีกันใช่ไหม
ไม่ตี
คนละตัวกันพี่
คนละตัวกัน
อื
ผง
ม
หมักผง
เผ็ดไหมอะพูลี่
ไม่น่าจะเผ็ดนะ อืม ยั่วเชียว
โอ้โห
สีดีนะพี่บอกเลย
แดงมาก
Yes, I am. The money to get the ball, ain't too cow. The ball,
ก็หมักแล้วอะไรแล้วนี่มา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 เร็วเร็วเลย
ทำไม
อ่ะวาง
วางแล้ว
แกแล้วเราจะต้องขุดหลุมไหมอ่ะ
เออ
ไม่ต้องขุดหลุม
แล้วทำไงต่อ
ก็
นู่นนู่นนู่น
จอบจอบอยู่ไหนจอบมาจอบมาจุ๊บแจงมาขุด
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
แล้วก็เสียบเราไปอีกนะ เราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้
แบบใบเตยไปเอาใบเตย
แล้วทำไมข้างในข้างในเราใส่น้ำอะคูลี่
ฮะ
ข้างในข้างในเราใส่น้ำอะ
ให้น้ำเดือดจากข้างใน
กันขวดแตกอ๋อเหรอ
ใช่กันขวดแตกด้วยอะไรด้วยเอออีปุ้ยมันรู้ปะ
อ๋อโอเค
อ่า
แล้วอันเนี้ยอันนี้คือพี่ก็ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใส่เลยพี่ใส่มา
อื
เลิศ
โอ
ม น้ำลายไหลเลยอ่ะ
้
อันนี้ที่ใส่ไปก็คือเพิ่มความหอมอยากให้มันหอมก็เลยใส่เข้าไปแต่ถ้าไม่ใครไม่อยากหอมก็ไม่ต้องใส่
นั่น
นี่ต้องอย่างนี้ขยี้ขยี้
อ่ะเออดีเพิ่งเคยเห็นทำงาน
เออ
อ่ะเอาปีนั้นมาคุมพี่
โน่นนู่น
อ่าคุมลงไป
ร่างกายกำยำยิ่งนัก
อ่าแล้วเราก็เอาดินตรงเนี้ยนะคะกลบไปนิดนึง
เดี๋ยวอันนี้ดีๆ
นี่พอเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป โอเค สุมไฟสุมไฟมาช่วยกันสุมเร็ว
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เราจะมาจุดกันแล้วนะคะว่าไฟ
ลาม
ติดดีแค่ไหน
เออ
เร็ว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 
มึงเกลียดิ
เกลียอยู่
It's the motherfucking D O double G. You know I'm
อะไร ก็บอก
พี่พลอยอย่าโยน มาหนีหนูจะเกลี่ยให้
มึง มึง
อยากโดนช้อนแกงว่ะ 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 อยากโดนช้อนแกงว่ะ
คุณลี่กินได้ไหมเนี่ย
สุกยัง
ไม่รู้ว่าแต่ไฟยังไม่นี่เลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
สุกยัง
แกคิดว่ากินได้ไหมเนี่ยเราลองเปิดดูไหม
สุกยังสุกยัง สุกยัง
แง้มๆดู
หนู สุกยังลูก
มึงสุกแล้ว
สุกยัง โอเค
เนี่ยกูดู
เอาดี
เราลองแง้มกันก่อนไหม
จากเสียง
อ๋อ น้อง
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ผ่านเวลาไปประมาณ สี่สิบนาทีได้แล้ว หุยต้องเขี่ยตรงนี้ออกก่อนนะ นี่ ถ้าก็ได้ไปอยู่ในไมโครเวฟ พร้อมนะ
แทนแทน
หนึ่งสอง
เอาไปฝั่งนู้นนะ
น่าทานอยู่นะ
โอ้ my god
สวยมาก สวยมากกูได้กินแล้ว
อุ๊ยกินได
ได้ข้างแต่ข้างล่างข้างล่างเหมือนแบบไม่ค่อยโดนอะ
้
กว่าจะออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้นะ
น้อยนะ
มัน TikTok ไปห้าเพลงแล้วไก่เพิ่งสุก
คะ
ชิ้นโบแดง อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ ก็ยกขึ้นมา โอ๊ยโอ๊ยอาจารย์มาลองยัง
เออเออ
เดี๋ยว
ลองใกล้ๆโอ๊ย
อุ้ยน้ำมันร้อน
อืม
เป็นไง
เอ้ยสุกนะ เนี่ย
ร้อนไหม
อุ้ยหอม
อ่ะ
หอมมาก หอมจริง
ไป
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึ่ง
มาอีกตัวหนึ่งปุ้ยอาจารย์นะ อืม
เลิศ
เป็นยังไงคะ
หอมมาก
สัมผัสได้ว่ามันหอมและน่าทานมาก
สัมผัส
ว่าเราน่าจะได้กินแล้วพี่
อุ้ยพี่พลอยจะกินตีน
สงสารจริง
ปิว
ตีนกับหัวอยู่ในนี้
สงสารน้อง
มึงมันอยู่ในนี้หัวกระจานอ่ะมันอยู่ในนี้อ่ะ
โอ๊ย พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยจับจับ
อีกตัวหนึ่งมันไม่ธรรมดาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
มันมีบาร์บีคิว
มันมีผงบาร์บีคิวยัง
คือกูรู
อันนี้เป็น ชิ้นพิเศษชิ้นโบแดงเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไก่บาร์บีคิวไงเข้าใจปะก็จะพิเศษนิดนึงไม่รู้ว่าบาร์บีคิวจะไหม้หรือจะอะไรยังไง
ไก่จะไหม
พร้อมนะพร้อมยังพร้อมยังเราจะเปิดแล้วนะ
อุ้ยไม่
น้องหล่นน้องหล่น
โอ๊ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวพี่พลอยไม่
แป๊บนึงนะ
ระวังมือโดนไฟ
ได้กินตีน
มึงเห็นไหมนะ
แทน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 แท
แทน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 
น
สรุปแล้วแต่เดี๋ยวก่อนซาวแบบบ้านนอกมากหมดแล้วอะ
สรุปแล้ว
อ่ะสรุปแล้วง่ายๆก็คือ
กินได้
ผ่าน
เอาใหม่
ผ่าน สรุปแล้วก็คือกินได้นะคะไม่ไหม้แล้วก็ไม่ดิบจนเกินไป
กินได้
อ่ะ
กลิ่น
คนละมือคนละไม้คนละอ่ะคนละถือคนละมือคนละมือ
กลิ่นหอมมาก
อ่ะพี่ปล่อยพี่ จกเลยจวกเลยจวกจวก
ร้อนอ่ะ
หืม
หืม
ขอกินหนัง
ทำไมหน้าพี่แจงเป็นแบบนั้น
มึง กูว่าเหมือนมันจะเป็นกลิ่นไวน์ว่ะ
อืมอืมใช่กลิ่นไวน์
มันเป็นกลิ่นไวน์
เราหมักไวน์
ใช่เขาเราหมักไว้อืมหอมหอมไวน์ไวน์แดงที่เราหมักตั้งแต่ต้น
เอออร่อยสรุปกินได้ confirm ฟันธงค่ะ
อร่อย
โอเคถือแล้ววันนี้ก็กินได้
มา ถือว่าวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
ประสบผลสำเร็จสุกนะคะดูดูสุกนะ
เปื่อยมาก
แต่ว่าคลิปนี้เราก็เป็นเน็ตไอดอลได้แล้วเนาะ
อืม ใช่
ต้องขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะก็คือน้อง
คน
คุณพุลลี
พุลลี่นะคะที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ
ในไอดอลคนฝากช่องพลอยบัวหาเวอร์ชันบันเทิงด้วยนะคะใครอยากดูคลิปตามหรือรับชมสนุกสนุกก็สามารถเข้ามาติดตามเราได้นะคะ
แล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจในตอนต่อไปนั้นรอติดตามชมกันเลยเนาะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อน
พลอยจุ๊บแจงและน้องบุลลี่
สวัสดีค่ะ
อร่อย อันนี้
เอ้ามึงส่งกลิ่น
น้ำจิ้มใส่ไปน้ำจิ้ม
เหรอ